นี้นะคะหนูก็ได้เลือกแบบที่แบบเป็นทริคในการเลือกซื้อกระเป๋าตังค์ของจีจี้นะคะ ก็จะมีหลักๆด้วยกัน สาม ข้อนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับจีจี้อีกแล้วนะคะ จากเพจ gjyshoppingbag ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นคลิปสุดพิเศษนะคะ ในการร่วมงานกันของจีจี้และเพจวงในค่ะ วันนี้เรามีเทคนิคนะคะ พาสาวๆมาช้อปปิ้งสินค้าโค้ชภายใต้หัวข้อกระเป๋าตังโคชราคาไม่แรงแต่ดูแพงได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าทริคในการเลือกกระเป๋าตังเนี่ยจะเป็นยังไงตามแบบฉบับของจีจี้นะคะ เข้ามาเลยค่ะ เอาละค่ะ ทริคในการเลือกซื้อกระเป๋าตังค์ของจีจี้นะคะ ก็จะมีหลักๆด้วยกัน สาม ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ เราพูดถึงในเรื่องของการใช้งานนะคะ ใช้งานยังไง เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของเราไหมนะคะ ตอบโจทย์ไหมนะคะ สองนะคะ ก็จะพูดถึงในเรื่องของราคานะคะ ว่าแบบราคาเนี่ยมีความสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะ และที่สำคัญคือสามารถขายต่อได้ไหมหลังจากที่แบบเราเบื่อแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ก็จะพูดถึงในเรื่องของคุณภาพนั่นเองนะคะ ว่าแบบใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยจะมีแบบรอยหรือเปล่า หรือเราควรจะเลือกหนังแบบไหนเพื่อให้มันทนต่อการใช้งานเนาะ เพราะเราก็อยากจะได้กระเป๋าตังค์ที่แบบมีทั้งความสวยงาม คุ้มที่สำคัญคือ ตรงกับไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ key หลักๆนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากจะนำไปเลือกกระเป๋าตังค์นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะหนูก็ได้เลือกแบบที่แบบเป็นตัวอย่างที่หนูคิดว่ามันมีความหลากหลายสไตล์มาให้เลือกแล้วนะคะ อ่าสำหรับข้อแรกนะคะทุกคนในส่วนของการใช้งานนั่นเองนะคะเราก็จะมาดูว่าเออเราอยากได้กระเป๋าตังค์ที่แบบว่าเน้นจุเงินเน้นคล้องแขนหรือว่าแบบเอาไว้ใส่เงินสดเยอะๆหรือเปล่านะคะก็ต้องมาดูว่าเออเราอยากได้กระเป๋าตังค์เป็นไซส์ไหนสไตล์ไหนประมาณนี้นะคะที่จะได้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ หนูก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าแบบเนี่ยอย่างกระเป๋าตังค์นะคะคือโคชเขาก็จะมีหนังแบบค่อนข้างหลายแบบมากๆนะคะหลักๆก็จะมีสองแบบก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นหนังวัวนะคะซึ่งหนังวัวเนี่ยคือมันจะได้รูปลักษณ์ที่แบบเออสีสวยเนาะคือหนังแบบมีความสวยงามเงาวาวนะคะที่พื้นสัมผัสมีความนุ่มๆแบบนี้นะคะอันนี้คือถ้าใครที่แบบชอบสไตล์ว่าอยากจะได้เป็นหนังแท้อะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าเออเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะมีรอยง่ายไหมเพราะว่าหนังวัวเนี่ยมันจะมีความ sensitive ในเรื่องของแบบเออเวลาเราเล็บยาวหรือถ้าเกิดกระเป๋าเราไปขูดขีดอะไรเงี้ยน้องก็คือหนังก็จะเป็นรอยค่อนข้างง่ายนะคะมีความ sensitive เนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงในส่วนของ canvas นะคะ canvas เนี่ยก็จะมีความแบบทนถึกมากคือหนูเนี่ยแบบถ้าเกิดว่าเล็บยาวๆแบบหนูนะขูดๆๆไปก็คือน้องเนี่ยจะแบบไม่มีรอยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเบื่อเราขายต่ออะไรเงี้ยคือต่อให้เราใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยน้องก็ยังคงแบบมีราคามีมูลค่าอยู่นั่นเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อเปรียบเทียบนั่นเองง่ายๆให้เห็นนะคะว่าแบบเออแบบไหนที่เราควรจะเลือกใช้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เราพูดถึง detail คร่าวๆในส่วนที่หนูเลือกมาเรียบร้อยนะคะแต่ favorite ขอแบบเป็นหนึ่ง pick หนึ่งเดียว winner ของเราในวันนี้เป็นใครกันนะ หนูจะเลือกเป็นนี่เลยค่ะเป็นคุณน้อง Snap Wallet นั่นเองนะคะคือถ้าพูดถึงเทคนิคการเลือกของหนูเนี่ยเราก็จะดูจากหนึ่งการใช้งานนะคะก็คือเจ้ากระเป๋าตัวเนี้ยนอกจากว่ามันแบบพกของได้เยอะแล้วแบบใส่บัตรเครดิตได้ได้ทุกฟังก์ชันแล้วเนี่ยมันยังสามารถพกไปในกระเป๋าแบบโคชใบเล็กๆหรือแบบคือกระเป๋าสะพายต่างๆรุ่นนี้สามารถพกได้หมดเลยหนูก็เลยจะเลือกเป็นน้อง Favorite Pick ตัวนี้นะคะส่วนข้อสองนะคะพูดกันถึงในเรื่องของเอ่อความชอบเนาะคือส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ได้พกเงินสดเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นน่ะกระเป๋าใบเนี้ยก็คือจะเป็นกระเป๋าที่โอเคครบทุกฟังก์ชันก็คือได้ทั้งในเรื่องของการใส่บัตรเครดิตนะคะใส่เงินสดได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็มีช่องสำหรับใส่เหรียญต่างๆด้วยเนาะซึ่งหนูก็คิดว่าโอเคตัวเนี้ย มันเหมาะสำหรับการใช้งานของหนูนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคานะคะ ใบนี้เนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างน่ารักนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ นอกจากนี้คือถ้าเวลาเราเบื่อแล้วเราขายต่อแล้วเนี่ย ตัวนี้คือหนูเชื่อว่าน้องสามารถส่งต่อได้และยังคงมีราคาที่เหมาะสมแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็คือเราพามาดูเรียบร้อยนะคะ ว่าการเลือกกระเป๋าเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ หวังว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยจะได้ข้อมูลเทคนิคการเลือกนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการดูวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จีจี้นะคะ กับเพจวงในด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมรีบคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย